มีเมนูแบบนี้ นะครับ เราจะไม่สามารถรู้เลยว่ามันอะไรยังไงแบบไหนบ้าง แต่ถ้าเราเข้ามาเมนูตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่าอ่ะนาฬิกาเท่าไหร่ วันเดือนปีเท่าไหร่นะครับวันไหนเดือนไหนปีไหนนะครับ สภาพอากาศเป็นยังไง
อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ไฟข้างหลังตอนนี้จะกระพริบ ครับ ก็คือตอนนี้ก็คือมันทำงานนะครับเนี่ยเราก็เอามือเข้าไปใส่ นะครับ โอเคครับสำหรับเจ้าตัว T900 ตัวนี้นะครับทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ กดเห็นไหม ผมตรงนี้กดแช่ไว้ประมาณ 5 วินะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาบอกว่า HiWatch Pro นะครับหน้าจอแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่เจ้าตัว ตั้งค่านะครับ เพื่อจะทำการตั้งค่าให้กลายเป็นภาษาไทยก่อน โดยการเข้ามาที่ Set Language ครับ เลื่อนมานะครับ เลื่อนขึ้น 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 จนเห็นภาษาไทย นะครับ แล้วก็เลือกไทย เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับ นะครับ เสร็จแล้วเมนูของเราก็จะได้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะไปทำการตั้งค่านะครับ เวลา นะครับ กำหนดวันที่ เวลาเปิด light backlight นะครับ เกี่ยวกับการกลับสู่หน้าปรับนะครับ เราจะเอาตลอดไป1 วิเอ้ย1นาที2นาทีหรือ1ชั่วโมงนะครับ ผมเอา2นาทีแล้วกัน นะครับ เพื่อจะให้เราทำการตั้งค่าได้ สะดวกขึ้นเนาะ นะครับ ตัวเมนูนะครับ โดยการเลื่อนตัวนี้ขึ้นนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ เลือกเป็นสไตล์ที่2นะครับ แล้วมันจะเรียงให้เรานะครับว่าเมนูที่เรามีใน ตัว T9 ตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยที่เราเห็นนะครับ ก็คือเจ้าตัวโทรเข้าโทรออกนะครับ สามารถควบคุมการโทรเข้าโทรออกผ่านเจ้านาฬิกาหรือว่าโทรศัพท์ได้เลย นะครับ เป็นโทรศัพท์ สมุดโทรศัพท์ในกรณีที่เราเชื่อมต่อกับ สมุดโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถ เขาเรียกว่า เชื่อมต่อกับตัว นาฬิกานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวมือถือของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีรายชื่อขึ้นมาให้เรานะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็คือเมื่อเราคลิกตรงนี้นะครับ ตัวไฟข้างหลังก็จะเปิดนะครับ นะ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับไฟข้างหลังตอนนี้จะกระพริบ ครับ ก็คือตอนนี้ก็คือมันทำงานนะครับเนี่ยเราก็เอามือเข้าไปใส่ นะครับ พอเอาเข้าไปใส่ปั๊บเห็นไหมมันก็จะบอกว่าอัตราการเต้นของหัวใจปัจจุบันของคุณคือนะครับมันก็จะไป รายงานในแอปนะครับ ถัดมานะครับออกซิเจนในเลือดนะครับก็เหมือนกันครับมันก็จะมีไฟ นะครับทำงานเหมือนกันแต่ว่ามันจะวัดออกซิเจนในเลือดแทนการเต้นของหัวใจนะครับเห็นไหม 99% นะครับ ตรงไม่ตรงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับส่วนในเรื่องของ Facebook นะครับมันก็จะมีข้อความในเรื่องของข้อความเตือนนะครับอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Facebook ถ้าเราเชื่อมต่อกับตัวเจ้านาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะ เตือนให้เรารู้ว่าอ๋อมันมีข้อความตรงนี้ตรงนี้อยู่อะไร ครับ ต่อมานะครับSOS นะครับ SOS เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่า ฉุกเฉินนะครับก็คือเดี๋ยวนะ ฉุกเฉินนะครับเนี่ยครับมันจะบอกว่าโปรดตั้งหมายเลขนะครับโปรดตั้งหมายเลข SOS บนแอปนะครับก็คือให้เราตั้งก่อนว่าเบอร์โทรฉุกเฉินที่เราจะโทรนะครับมีเบอร์อะไรบ้างนะครับ ค่อยไปทำนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ไตไซคลิกสุขภาพ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะครับมันบอกว่าขั้นตอน 3% นะครับ การฝึกอบรมยืนนะครับมีกราฟมีอะไรให้นะครับเรียบร้อย อันนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยไปแบบดูแบบ ลึกๆนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ECG คือเกี่ยวข้องกับพวกBPM การวัดอัตราขึ้นอะไรของหัวใจนะครับว่าปกติไหมอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ ก็มันมีคู่มือมันมีให้นะครับในตัวนาฬิกาก็ถือว่าโอเค นะครับ ต่อไปในเรื่องของกีฬานะครับกีฬาก็จะมีวิ่ง มีขี่จักรยาน มีการฝึกความแข็งแกร่งนะครับก็คือการยกเวท บาสเกตบอลเทนนิสวอลเลย์บอลฟุตบอลนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ในเรื่องของกีฬาเนาะ ถัดมานะครับ ในเรื่องของ WhatsApp นะครับก็คือในกรณีที่เราเชื่อมต่อ WhatsApp นะครับกับนาฬิกากับโทรศัพท์แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครเล่น WhatsApp มันก็จะเตือนมาเหมือนกันเนาะ ต่อไปก็กล้องนะครับ ถ้าในกรณีที่เราเชื่อมต่อกับเจ้า นาฬิกาเรียบร้อยนะครับ เราสามารถควบคุมนะครับ การถ่ายภาพโดยการใช้นาฬิกาถ่ายภาพแทน กดปุ่มในหน้า โทรศัพท์มือถือได้เนาะ ต่อมานะครับ ความดันโลหิต ก็จะเหมือนกันครับ ไอตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ วัดอะไรทุกอย่างนะครับ ไอตัวเซ็นเซอร์สีแดงข้างหลังก็ทำงานนะครับ ก็จะบ่งบอกค่าความดันโลหิตออกมาเนาะ เพลงนะครับ ก็คือถ้าเราต้องการอยากจะฟังเพลงโดยเปิด YouTube อะไรเงี้ยนะครับ ให้มันมาออกที่ตัวนาฬิกาก็สามารถทำได้เหมือนกัน ต่อไป ทวิตเตอร์นะครับ ทวิตเตอร์เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับข้อความของ การเล่นโซเชียลทวิตเตอร์เหมือนกันเนาะ การรีเซ็ตในกรณีที่เราบอกว่าการตั้งค่าของโทรศัพท์ หรือว่าการตั้งค่าของเจ้าตัว P900 ของเรานะครับ มันมั่วซั่วไปหมดละ เราต้องการรีเซ็ตเราก็กดใช่ อันนี้เราไม่กดครับ เพราะว่าเราแค่เอามาทดสอบนะฮะ สภาพอากาศนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อนะครับกับมือถือเรานะครับ มันก็จะเอา ผลที่อยู่ในมือถือเราออกมา แสดงผลที่นาฬิกาให้นะครับ กำลังมองหาเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับมันเชื่อมต่อกับ มือถือ แล้วเราจะทำการกำลังมองหาเนี่ยก็ให้มันเชื่อมให้มัน เขาเรียกว่า ค้นหามือถือว่ามือถือของเราอยู่ไหนนะครับ อันนี้ตั้งค่าการนอนนะครับ เราจะนอนกี่ชั่วโมง เวลานอนปัจจุบันเท่าไหร่นะครับ เราก็ตั้งค่าไว้นะครับ เมื่อเรา ตั้งค่าไว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะไปตีค่าว่าเรานอนหลับลึกไหม อะไรยังไงแบบไหนบ้างนะครับ ก็คือการตั้งค่าการนอนนั่นเอง นะ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นเครื่องคิดเลขนะครับ ก็สามารถบวกลบคูณหารได้นะครับ1บวก1เท่ากับเท่าไหร่1บวก11เท่ากับ12นะครับ ก็ถือว่าตรงอยู่เนาะ เสร็จแล้วนะครับ ก็มีปฏิทิน ปฏิทินตอนนี้คือเรายังไม่ได้เชื่อมต่อกับเจ้านาฬิกานะครับ มันก็เลยวันเวลายังไม่ตรงเนาะ นะครับ ก็จะมีในส่วนของรูปแบบเมนูนะครับ รูปแบบเมนูอย่างที่ผมได้พาทุกท่านไปเลือกตั้งแต่ที่แรกนะครับ ว่ามีอยู่5สไตล์เนาะ ข้อความก็คือข้อความที่เป็นข้อความ SMS นะครับ ส่งมาจากมือถือนะครับ ก็มาโชว์ได้เหมือนกัน แล้วก็นาฬิกาจับเวลานะครับ ในกรณีที่เราทำกิจกรรมอะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะ จับเวลาจากนาฬิกาได้เหมือนกันเนาะ QR code ในกรณีที่เรายังไม่ได้การโหลดแอปนะครับ ก็คือ HiWatch Pro นะครับโหลดแอปหรือว่าค้นหาเจ้าตัวนาฬิกาเนี่ยก็ใช้แอปตัวนี้นะครับ ก็ใช้ QR code มากกว่าคำว่ามากกว่าก็คือการตั้งค่านั่นเองนะครับ ที่ผมพาทุกท่านไปดูตั้งแต่ทีแรกเนาะ มีโน่นมีนี่มีนั่นหลายอย่าง นะ แล้วก็เกมนะครับ เกมก็จะมี Snake นะครับนี่เป็นการเกมงูเนาะ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของเมนูหลักๆของเจ้านาฬิกา T900 ตัวนี้นะครับ
โอเคครับ นอกจากที่เราจะได้ไปดูแล้วว่าเมนูมีอะไรยังไงบ้าง มีกี่รูปแบบนะครับ ทีนี้ก็มันจะมีในส่วนของเจ้าตัว ปุ่มกดด้านข้างนะครับ ปุ่มกดด้านข้างเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งเป็น2ด้านนะครับ ก็คือปุ่มด้านนี้นะครับ ด้านนี้ทำอะไร ด้านนี้ในกรณีที่เราอยากจะมีเมนูนะครับ ในภาพรวมนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมา เราจะมีเมนูแบบนี้ นะครับ เราจะไม่สามารถรู้เลยว่ามันอะไรยังไงแบบไหนบ้าง แต่ถ้าเราเข้ามาเมนูตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่านาฬิกาเท่าไหร่ วันเดือนปีเท่าไหร่นะครับวันไหนเดือนไหนปีไหนนะครับ สภาพอากาศเป็นยังไง นะครับ ในเรื่องของการออกกำลังกายของเราในภาพรวมเป็นยังไงนะครับ เมนูกล้องที่เราต้องใช้งานเนี่ย นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องคิดเลข การนอนอะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมมันก็จะสะดวกสบาย แต่ถ้าเราบอกว่าอ๋อโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำแอปรวมแล้วก็ได้ ก็เข้ามาตรงนี้ นะครับ ก็จะมาสู่หน้านี้แล้วก็ทำการค้นหา นะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามันเอาทุกอย่างในตัวเนี้ยนะครับ ไปรวมที่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราได้ดูได้สะดวกง่ายมากยิ่งขึ้น นะครับ ทีนี้ ปุ่มขวาละ เดี๋ยวเราไปดูที่ปุ่มซ้ายนะครับ ปุ่มซ้ายอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ มันสามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็คือปุ่มซ้ายของเราตรงนี้นะครับ กดมาก็จะเป็น ตรงนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวข้องกับ การออกกำลังกายนะครับ ส่วนในเรื่องที่ว่าเราต้องการตั้งค่าตรงนี้นะครับ เราก็มาที่ ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ตรงที่เขาเรียกว่า ตั้งค่าปุ่มด้านข้างนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาอะไรนะครับ ความดันโลหิตนะครับไซเคิลเพื่อสุขภาพนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ มากกว่าเกมภาษาอะไรทุกอย่างเราสามารถเอาพวกนี้เข้าไปแทนได้นะครับ สมมติว่าผมจะเอาความดันโลหิตเนี้ยนะครับ เรากลับย้อนกลับไปนะครับ เมื่อเรากดตรงนี้มันก็จะกลายเป็นความดันโลหิตนี่เห็นไหม สะดวกสบายเลยนะครับ เห็นไหม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของเมนูแล้วก็ปุ่มกดต่างๆ ของเจ้าตัว T900 Ultra True เครื่องนี้นะครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.